สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยในวันหวยออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขจากอาจารย์ยอดนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจารย์ยอดก็จะมาฟันธงตัวเลขให้ในวันหวยออกนะคะ ท่านผู้ชม ที่จริงก็นัดกับอาจารย์วันที่ 15 นะคะ เพราะว่าก็วันที่ 15 อาจารย์ไม่ได้มาหาแอดนะคะ ท่านผู้ชม และก็แอดก็เลยไม่ได้ไปหาอาจารย์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ยุ่งอยู่ทั้งวันนะคะ ก็อัดคลิปอยู่หลายเซียนนะคะ ท่านผู้ชม ก็เลยตามไม่ครบทุกเซียนนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาตามสูตรของอาจารย์ยอดนะคะ ให้อาจารย์ฟันธงโค้งสุดท้ายให้นะคะ ว่าอาจารย์จะฟันตัวไหนเม็ดไหนนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปพูดคุยกับอาจารย์ยอดนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะต่อสายตรงไปหาอาจารย์ยอดนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ เธอคลิปนี้รุยสั้น
อ๋อ โทษ
โอ้
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาจารย์ยอด
สวัสดีครับ
อุ้ย ทำไมเสียงไม่ค่อยชัดเลยค่ะอาจารย์ ชัดเจนไหมคะอาจารย์ เสียงชัดไหมคะ
ชัดอยู่ ชัดแจ๋วอยู่ ชัดแจ๋วอยู่ เอาเลย ว่ายังไง
ค่ะ วันนี้ก็จะมาตามตัวเลขโค้งสุดท้ายวันหวยออกค่ะอาจารย์ ที่ว่าอาจารย์จะมาฟันธงตัวเลขให้ค่ะ
ครับ วันสุดท้ายของอาจารย์วันนี้ครับ คือจะให้ประมาณสองคู่
ค่ะอาจารย์
ครับ แล้วคูณล่างคูณบนด้วย เพราะว่าตัดไปแล้วมันอาจจะอยู่น้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ก็ใช่เลยบอก เอาเลยบอก หรือยังไง ง่ายๆ ดีครับ
ค่ะ เอาเลยค่ะอาจารย์ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ทันค่ะ
272
272 ก็
272
เอาปากกา เดี๋ยวค่ะอาจารย์ โอ้ เอาปากกาแดงนี่แหละเขียน ปากกาไม่ติด 272
298
298
998
998
คูณล่างคูณบน
อ๋อ คูณล่างคือบนคือสองตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่สองตัวคูณล่างคูณบนทั้งตุ๊ดทั้งติงอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็วิ่ง7กับ8เด่น8รอง7เด่น 8รอง7งวดนี้
ค่ะ วิ่งบนล่างเนาะ
วิ่งบนล่างใช่ใช่ใช่ครับแค่นั้นแหละ
วิ่งบนล่าง
อ้าว เพราะมัน คิดว่าจะออก98นะเลขงวดนี้
ค่ะเดี๋ยว
72 นี่อาจจะเป็นเลขบนแต่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะฟันธงแรงมันจะคิด
ค่ะค่ะ
คือชอบ98เลขงวดนี้นะ98นั่นแหละ
วิ่งบนล่างตัวไหนแล้วคะอาจารย์
72กับ98 89 98กลับให้ด้วยเด้อต้องกลับด้วยนะไม่ใช่ว่ามันกลับให้ไปเอาตรงๆกับผิดอีก
ไม่ เล ขวิ่งค่ะอาจารย์เลขวิ่งแอดจดไม่ทันค่ะอาจารย์ไปไวมากค่ะ
เลขวิ่ง8กับ7 8กับ7มี2มี7มี8เด่น 8รอง2เด่น8รอง2
แปด วิ่งบนล่าง8กับ2ใช่ไหมคะ
จ้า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 
โอ้ยแอดเขียนว่า7เนาะ เขียนตรงนี้แหละ
เอาตรงนั้นแหละเอาเลยเอาเลยนั่นแหละไปดูกับบานไปเห็นเลย
ค่ะ เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะอาจารย์
จ้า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 เอาเลยเอาเลย
ค่ะสาม ค่ะสามตัวมี272 298
จ้า
998นะคะ
จ้าจ้าจ้าถูกต้องเลขวิ่ง
ค่ะแล้วก็ ค่ะ สองตัวมี 72 27 98 89นะคะ
มี2 มี จ้า จ้าจ้าจ้าแค่นั้นแหละงวดนี้คือฟันธงให้แค่ได้แค่นั้นแหละงวดนี้แต่ในกลุ่มใหญ่ในชุดใหญ่นะล้านเปอร์เซ็นต์นะเพราะเลขมันจะซ้ำอยู่ เดี๋ยวพูดไปเลยเลขซ้ำ38แต่มัน38กับ94ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ออกหรอกก็นั้นมันจะออกเนี่ย98นี่แหละครับ
อ๋ออาจารย์มั่นใจ 98เนาะอาจารย์เนาะ
แค่นั้น ก็หัวร้อยล้านเกือบจะ มากเลยว่าไม่อยากจะคุย แต่คิดว่าได้อย่างนี้แหละงวดนี้นะนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เหมือนงวดแรกมัน16 17 18อันนี้2 7 กับ98 72 ก็แค่นั้น
สามตัวเน้นตัวไหนคะอาจารย์
สามตัว998ตัวเด่น
สะ
ตัวรอง298นั่นแหละ
อ๋อ เด่นเนาะ
แล้วตัวรองก็272นั่นแหละตัวเด่นมัน998งวดนี้
อ๋อ อันนี้รองอันนี้รอง
ใช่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 
ค่ะค่ะอาจารย์
บอก 14เข้าไป
ค่ะค่ะ
ไปนำก็ไปเล่นเยอะแยะนั่นเด้อเดี๋ยวมันบอกน้อยๆไม่นำกันซื้ออีก ไอ้ที่ ให้ไปเยอะๆนะมันถูกอยู่แล้วมันไม่ไปไหนเรามันถูกอยู่แล้วแต่ไม่รู้ตัวไหนแค่นั้นคือฟันธงให้เนี่ย98 98กับ72
ค่ะ
98และแรงกว่า72อย่างนี้นะ
อ๋อค่ะค่ะเด่น98เนาะ
ใช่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  เลขวิ่งก็8เป็น8รอง2มันมี2มี7มี8อย่างนี้นะอะไร
อ๋อ
สามตัวมันก็ต้องมาแหละ2หรืออะไร
อ๋อเลขวิ่งให้สามตัวบ่อาจารย์
อ้าวยังไง มี2มี7มี8มี2มี7มี8แต่ เราเด่น8รอง2อย่างนี้นะ
ค่ะค่ะอาจารย์
ใจไหม
ค่ะค่ะค่ะ
งวดแล้วก็มันมี1กับ4มันออก 1แต่คิดว่า8แหละงวดนี้
ค่ะ ก็ งวดนี้มั่นใจใช่ไหมคะอาจารย์
จะตก8 ครับ สวยมันนี่มันแล้ว
อ๋อ
ค่อยดูว่าบ่ายๆ
ค่ะค่ะอาจารย์สาธุขอให้เลขอาจารย์เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเข้าแล้วจะได้ดังเนาะทำยังไงช่วยกันช่วย
ใช่จะได้ดังทั่วประเทศไปเลยค่ะอาจารย์
ที่ทุกท่านด้วยขอให้ ท่านได้ดูได้ชม เอาไปซื้อดูนี่แหละคือฟันธงให้ทุกท่านแค่นี้แหละแต่ละงวดละงวดครับมันจะมีแค่คู่สองคู่แค่นี้แหละมันก็ผิดบ้างถูกบ้างมันก็ไม่อะไรหนักหนาหรอกแค่นี้ครับแต่ที่มันเยอะๆนั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแหละครับเอาแค่นั้นแหละเนาะครับพูดเยอะก็ไม่ดีหรอกของมันนี่ ครับ
ค่ะค่ะวันนี้เอสก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาฟันธงตัวเลขให้กับ
ครับครับ วัน
FC ช่องละออง channel นะคะ
ใช่ ใช่
ค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าป
ใช่ใช่ขอให้ช่วยช่องละออัง Channel ได้ติดตามไปเรื่อยๆมันจะได้มีชื่อมีเสียงเหมือนคนอื่นๆเขานั่นแหละให้ร่ำให้รวยครับวันเป็นวันรวยของเราวันนี้
งๆนะคะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ อาจารย์ถึงอาจารย์ไม่เล่นแต่มีน้ำใจให้ทุกคนอาจารย์ไม่เล่น
ค่ะค่ะค่ะอาจารย์
ครับเรื่องหวยจะไม่เล่นครับ จะมีน้ำใจให้พี่น้องทุกท่านครับไม่ว่าจะใครทุกคนจะไม่เลือกหน้าเลือกตาว่าคนนู้นคนนี้เสมอภาคคือการให้หวยไม่คิดว่าคนนู้นคนนี้อย่างนู้นอย่างนี้จะไม่เคยลำเอียง
ค่ะอาจารย์
ครับทุกคนครับขอให้ท่านได้โทรมาติดตามทุกงวดทุกงวด ครับ
ค่ะอาจารย์
ท่านอยากรู้ปีหนึ่งค่อยซื้อครั้งหนึ่งก็ได้ไม่มีปัญหาโทรตามเลยครับติดตามดูว่ามันจริงไหมเหมือนอาจารย์พูดไหมแค่นั้นคืองวดนี้อาจารย์ฟันธง คือ98 998ตัวรอง298
โอ้
272คูณล่างคูณบนครับแค่นั้นแหละครับ
ค่ะ ขอให้เข้าปังๆนะคะอาจารย์วันนี้แอดขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับ สวัสดีครับครับขอ FC เด้อเอสก็ครับให้เข้าใจ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
คือถูกแน่นอนวันนี้ฟันธงให้แล้วแค่นี้คือวันสุดท้ายแล้วครับเอาแค่นั้นแหละเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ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  สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ